มาดูภารกิจเช้าเช้าครับตื่นขึ้นมาต้องมาดูไก่ก่อนอันดับแรก มาเก็บไข่ไก่ไปใส่ตู้ฟัก นะครับ นี่ เปิดประตูให้เขาออกมา นี่นี่เป็นลูกไก่มินิโคชินครับตัวดำๆไปนู้นนะ มันมีลูกไก่มินิโคชินอยู่ อ๋อวันนี้ก็จะแกล้งคน มาแล้วครับแกล้งคนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็น ตามคน ทำไม ทำไม โกรธเหรอโกรธคนเหรออ๋ออ๋อ ทำไมทำไม ทำไม ฮะ ฮะ เป็นไก่หรือเป็นหมาเนี่ยฮะ พอแล้ว พอแล้วไป ไปคนจะทำงาน ไป ไม่เล่นแล้ว นี่ก็จะเป็นแม่ไก่นะครับมีไข่ละวันนี้เรามาเก็บไข่ไก่ครับ นี่ข้างในเป็นลูกไก่มินิโคชินนี่ครับ สามตัวนี่ครับอายุได้สามเดือนละแต่แม่ยังไม่ไข่ไข่ไม่สุดนะครับไข่สามเดือนยังไม่สุดเลย อันนี้เป็นลูกเจี๊ยบนี่ มีลูกไก่ชิลกี้ไก่มินิโคชินเดิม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  นะครับ หิวแล้วหิวแล้ว เช้ามาหิวแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทำงานก่อน มาดูคอกนี้ คอกนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์เหมือนกันสีเพน นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าสีเพนตัวนู้นสีขาว นั่นนั่นนั่น ยังกลับมากวนคนอีกดูดูดูมันดูมันดูมัน ไป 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 คนจะทำงาน มาเก็บไข่ครับนี่ไข่ ไข่กี่ฟองเลยได้สองฟอง อืม เก็บไปใส่ตู้ฟัก ด้านนี้ครับก็จะเป็นไก่แจ้นะครับนี่ครับ ไก่แจ้สีขาว หางดำสีทองหางดำนี่ และในกรงนี่ก็จะเป็นไก่มินิโคชิน นี่ครับที่ว่าไข่สามเดือนแล้วยังไม่หยุดอยู่ครับ นี่ ลูกอายุได้สามเดือนแล้วนี่หนึ่งฟอง อันนี้สองฟองนะอันนี้ นี่ฟอง ไข่สามเดือนแล้วยังไม่หยุดเลยครับอุ้ยแตก เดี๋ยวให้อาหารให้ นี่แม่ครับแม่เขาสี พอ ครับสวยครับตัวใหญ่สวย ครับหลังจากเก็บไข่มาได้ครับเช้านี้ได้ไข่หกฟองมีไก่สามชนิดนะครับมีไก่มินิโคชินสองฟองไก่ชิลกี้สองฟองและก็ไก่เตี้ยสองฟอง ไก่แจ้ตัวเตี้ยๆตัวเล็กๆนะครับสองฟองนะครับแล้วมันอยู่ในตู้ฟักนี้ครับต่อไปเป็นการเข้าตู้ฟัก ก่อนเข้าตู้ฟักเรามาเขียน วันที่เข้า นะครับ วันนี้คือวันที่ห้า เราเขียนห้าทับหนึ่งหรือจะเขียน ไก่ก็ได้นะครับไก่แจ้เขียนไปกันลืมนะครับแต่ว่า ผมไม่ลืมจำได้ทุกตัวนะว่าจำได้ทุกฟองว่าไข่ไหนไข่ชิลกี้ไข่ไหนไข่มินิโคชินบางคนจำกลัวจำไม่ได้เขามีรหัสมีอะไรของเขาเฮ้ยไม่ใช่สองละสองละเออ สองอืม สองสองวันที่ห้าทับสองละ ปีปีหนึ่งแป๊บแป๊บเดียวครับจะมากลางปีละ นี่ ห้าทับสองนี่ ต่อไปก็เป็นการใส่ตู้ ไข่ใบนี้น่าจะไม่ฟักแล้ววันนี้เป็นวันที่สิบแล้วปกติมันใช้เวลายี่สิบวันนะครับฟักอันไหนไม่ฟักแล้วก็เก็บออก เพราะเพื่อนก็ฟักเป็นตัวไปแล้ว นี่ใส่ไปเลย อันนี้เป็นตู้กับไข่อัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องทำอะไรมากแค่เติมน้ำ ไม่ให้น้ำแห้งอย่างเดียว นี่ ใส่ไปเลยครับไม่ต้องกลัวเพราะเราเขียนวันที่เขียนเดือนไว้แล้ว ทีนี้รอยี่สิบวันก็จะฟักเป็นตัว พอเป็นตัวแล้วไปไหนครับเรามาดูกันเป็นตัวแล้วเราไปไหน นี่ครับพอเป็นตัวแล้วผมก็จะเอามาอนุบาลอนุบาลในกล่องนี้ ไว้เจ็ดวันนะครับ นี่ ในนี้ก็จะมีทั้งไก่ชิลกี้ไก่มินิโคชินที่เราเก็บลูกเข้ามาเนี่ย อันนี้ เจ็ดวัน เจ็ดวันก่อนจะเอาใส่กรงใหญ่ก็ต้องให้วัคซีนก่อนนะครับ นี่ นี่ ชิลกี้ นี่ชิลกี้สีเพน ไอ้ลูกไอ้ตัวที่กวนๆผมเมื่อกี้นะครับนี่นี่นี่ สีเพนครับแต่ยังเล็กอยู่ นะครับ วันนี้ก็จะให้วัคซีนต่อไป ไปดูการให้วัคซีนครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการให้วัคซีนลูกไก่อายุเจ็ดวันนะครับ เป็นวัคซีนป้องกันโรคอะไรนะ คออักเสบ เอ้ย หลอดลมอักเสบ ไม่ใช่คออักเสบ หลอดลมอักเสบ แล้วก็อหิวาครับ นะ ยาพวกนี้ก็สามารถไปขอได้ที่ปศุสัตว์อำเภอ เราอยู่อำเภอไหนก็ไปต้องไปขอที่อำเภอนั้นนะครับ ฟรีครับ ส่วนฟาร์มของผมนี่ก็จดทะเบียนกับกรมปศุสัตว์สุสัตว์เรียบร้อย เอาน้ำจากหลอดนี้ไปละลาย นี่น้ำอีกหลอดนึง โอ้ยเฉีย อันนี้มันจะเป็นขวดน้ำยาสำหรับละลายยาตัวนี้ แล้วก็ฉีดเข้าไป ฉีดน้ำเข้าไปเพื่อไปละลายยาที่อยู่ในขวดนี้ แล้วก็ดูดออกมา ดูดน้ำยาออกมา โอเค นี่ครับ แล้วก็จะใส่ในขวดนี้ เพื่อป้อนลูกไก่อีกทีหนึ่ง น้ำยาที่จะป้อนลูกไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เราจะให้กินยานี้ก็เจ็ดวัน หนึ่งเดือน และก็สามเดือน แล้วก็สามเดือนครั้ง สามเดือนครั้ง ป้องกันโรคอหิวา ซึ่งมักเป็นในลูกไก่ การให้วัคซีนก็สามารถหยอดทางตา ทางจมูก หรือทางปากก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่อ้าปากแล้วก็หยอดทางตาก็ได้ นี่ นี่หยอด หยอดทางปาก แล้วเขาก็กลืนกินเองครับ เห็นเป็นน้ำเดี๋ยวเขาก็กินกินกินอย่าง กินกินกิน เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่เป็นลูกไก่ เอ่อ มินิโคชินนะครับ นี่ลูกโตได้สามเดือนแล้วแม่ยังไข่ไม่สุดเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสิอย่าร้องอย่าร้อง เลี้ยงไว้กินไข่ได้นะครับ สามเดือนแล้วยังไข่ไม่สุดเลย เขาจะไข่วันเว้นวันครับ สามเดือนไข่วันเว้นวันก็กี่ฟองก็คิดเอาเองแล้วกัน กินยาลูกกินยา ยานี่ เดี๋ยวจะพาไปอยู่กรงใหญ่ พอเราให้ยาให้อ่าอ่า ให้วัคซีนเสร็จ ก็จะพาไปอยู่กรงใหญ่ครับ กรงใหญ่คือกรงกรงหนึ่งพวกหนึ่งเดือนนะนะ เขาจะอยู่รวมกันในนั้น เนี่ยเนี่ยไม่ยอมกินไม่ยอมกินโดนหยอดตาแน่เลย อ่า อ่า จากจมูกก็ได้อ่าอ่า ร้อย นี่ มาดูลูกไก่มินิโคชินตัวนี้สวยมากครับเป็นสี paint นะ นี่ครับ สี paint สวยครับผมชอบสี paint นะมันเพราะว่าไม่ค่อยสกปรกครับ ถ้าสีขาวล้วนนี่จะสกปรกง่าย เย็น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  เขาไม่เคยออกมาสูดอากาศข้างนอกครับ ต้องกกไฟตลอดไก่มาเนี่ย ร้องดีนัก หยอดปากซะเลย เอ้า ร้องสิ โอ้ยมันเข้าจมูกฉัน มันไม่เข้าปาก เข้าจมูกฉัน เรียบร้อย อ่า สองไป สามแล้วเลย ตัวที่สี่มา ตัวที่สี่มา นี่ เดี๋ยววันนี้จะไปหยอดไก่รุ่นหนึ่งเดือนด้วย พอหนึ่งเดือนแล้วก็จะอัปเกรดมาใส่ในกรงสามเดือนอีกทีหนึ่งครับ ตัวนี้สวยดูหัวครับ หัวจะปูดๆแบบนี้ครับ ไก่ชิวกี้ น่าจะออกสีเทาๆนะ หมดยัง ตรงไหนเก็บว่าง ตรงไหนเก็บว่าง ตัวนี้ ตัวหนึ่ง กินนะ อืม โอเค กินอีกครับ ตัวนี้ใกล้จะหนึ่งเดือนแล้ว แต่พิการก็เลยต้องเอามาอนุบาลอยู่ในนี้ แต่ว่าเขาทรงสวยไง อืม อืม ไปครับ เดี๋ยวเราไปพาไปลงกรงใหญ่กัน เก็บก่อนนะ ดูวัยรุ่นเขาออกมากินหญ้ากินนั่น ไก่พวกนี้เป็นไก่ชอบกินพืชนะครับมากินหญ้า ค้างนี่ครับ เดี๋ยวเราเอาพวกนี้ไปลง คอกหนึ่งเดือนครับ ไปเลย ว้าว ว้ามาแล้วมาแล้วเพื่อนใหม่มาแล้วดูเยอะแยะเลย ไปลงไปเลย ลงไปลงไป นี่ครับบอก ไป โอเคมันมีตัวใหญ่ สองสามตัวแล้วครับเดี๋ยวจับออกไปอยู่คอก สามเดือนครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ครับ จบภารกิจวันหนึ่งของผมเรียบร้อยไปครับ